นี่คือรายละเอียดนะคะ พระราชบัญญัตินะคะของกรมศิลปากรนะคะ โบราณสถานโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่อ๋อพศสองพันห้าร้อยสี่ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ มาตราสิบห้ามมิให้ผู้ใดซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือถอนต่อเติมทำลายเคลื่อนย้ายโบราณสถานหรือส่วนต่างๆของโบราณสถานหรือค้น สิ่งใดๆหรือสิ่งปลูกสร้างอาคารภายในบริเวณเขตโบราณสถานนะคะเว้นแต่จะกระทำตามคำสั่งของอธิบดีหรือได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีนะคะ มาตราสามสิบสองผู้ใดบุกรุกโบราณสถานหรือทำให้เสื่อมเสียเสียหายนะคะก็จะมีค่า ทำให้ประโยชน์ เสื่อมเสื่อมนะคะหรือทำให้ไร้ประโยชน์โบราณสถานต้อง ระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกินเจ็ดแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถ้ากระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี หรือ ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โทษหนักเลยนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะจำไว้ พิพิธภัณฑ์สระกำแพงใหญ่ค่ะ ดูด้านหน้านะคะ สวยงามมาก เข้ามาดูข้างในด้วยนะคะ โบราณสถาน นะคะ โบราณสถาน ที่เก่าแก่ แต่ไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะคะ ก็คือ เอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษานะคะ ดูลายนะคะ ดูลาย ดูศิลปะสมัยก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ น่าเสียดายนะคะ เกิดถ้าต้นไม้พวกนี้ใหญ่แล้วทำให้กระเบื้องพวกนี้แตก ก็จะเป็นอะไรที่แบบเสียหายนะคะ น่าจะมีคนมาเอาออกนะคะเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย แล้วก็จะได้รักษาของพวกนี้ไว้ได้นานๆ เสียดายจังเลยนะคะ เนี่ยเก็บต้นไม้พวกนี้ออกนะคะ ลายพวกนี้มันจะได้ไม่แตกนะคะ จะได้ให้ลูกหลานเราดู ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย